สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ได้มา เอาบุญประเพณี ของบ้านหนองหลักช้างครับ บุญ ข้าวเม่า ประเพณีเพณีบุญข้าวเม่าครับ ช่วงพระสงฆ์ เดินบิณฑบาตข้าวเม่ารอบบ้าน ถึงมาจุด เครื่องบ้านแล้วครับ เดินทางเครื่องบ้านแล้ว อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮาก็มีบ้านหนองหลักช้างครับ มีบุญประเพณี บุญข้าวเม่าพี่น้อง ผู้บ่ได้มาก็สาธุนำกันเด้อ
ไหลรู้เรื่องเนี่ย ถ่ายคลิปจน
อืม
มันจังเนี่ย
นี่ครับ ประเพณีชาวไทยชาวพุทธ ได้ทำบุญข้าวเม่าครับ เป็นประเพณีของ ชาวบ้านหนองหลักช้างเฮาครับผม พระสงฆ์เดินบิณฑบาตหลายครับ ได้มารวมบุญ ในบ้านหนองหลักช้าง ตำบลตาเนิ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครับนี่คือบุญประเพณีข้าวเม่า บุญข้าวเม่าครับบ้านหนองหลักช้างเฮา
โอ้ยเปลี่ยน
<laughs>
บ้านแล้วอะ
ครับญาติธรรมก็เตรียมพร้อมพระสงฆ์ก็เดินบิณฑบาตข้าวเม่ารอบบ้านครับ นี่คือบ้านหนองหลักช้าง ตำบลตาเนิ่งอำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร ได้ <laughs> ทำบุญประจำปีบุญประเพณีครับ สร้างวิ่งก็ ทำบุญ ใส่บาตรข้าวเม่าครับ
เท่อยู่บ่
<laughs>
ฮะ คณะตำบลเปลี่ยนบาทได้เด้อ
ครับพี่น้อง นี่คือความพร้อมของญาติธรรมของทางบ้านหนองหลักช้างเฮาครับ มื้อนี้เป็นมื้อทำบุญ ข้าวเม่าบุญประเพณี ของบ้านหนองหลักช้างเฮาครับ ญาติธรรมลูกหลานทั้ง หนองหลักช้างเฮาครับมีความพร้อมครับ สาธุบุญนำเด้อพี่น้อง <laughs> ครับนี่ก็คือ ทำบุญ ข้าวเม่าครับ ในอำเภอสว่างมีหนองหลักช้างครับ เป็นบุญประเพณี
บ่แม่นแต่สว่างดอก
ครับ
จังหวัดสกลนครนี่ล่ะ
ครับ <laughs> สกลนครนี่แหละ <laughs> หลวงพ่อเพิ่นว่าเออครับ สาธุสาธุ